อาจมีใครบางคนที่เข้ามาเป็นเรื่องราวแย่ๆในชีวิตเรา เข้ามาทำให้เราเสียใจ เป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน แต่ในทางกลับกัน เราอาจเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตใครบางคน เป็นประสบการณ์ดีๆ ควรแก่การจดจำตลอดไป คนเรานั้นล้วนมีทั้งดีและร้ายในคนคนเดียวกัน บางช่วงชีวิต เราอาจเป็นเรื่องราวร้ายๆให้กับชีวิตใครก็ได้ แล้วอาจเป็นของขวัญให้กับชีวิตใครบางคนก็ได้ ทุกอย่างต่างมีเหตุผลของการพบเจอ และมีเหตุผลของการสิ้นสุดเสมอ ไม่ว่าตอนนี้จะต้องพบเจอบทเรียนแบบไหน ก็จงเข้าใจไว้ ว่าไม่มีเรื่องไหนบังเอิญ ตั้งใจเรียนรู้ ผ่านพ้นทุกเรื่องราวไปด้วยความเข้าใจ เลือกเผชิญทุกเรื่องด้วยตัวตนที่ดีที่สุดของเรา อยู่บนพื้นฐาน บนความเข้าใจ ชีวิตอย่างแท้จริง มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วจางหายไป จงสะสมความรู้สึกดีๆไว้ในชีวิต เก็บรวบรวมความสุขอยู่เป็นประจำ เลือกอยู่บนเส้นทางของความสบายใจให้ได้ในทุกๆวัน เพราะไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า การที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว